เย้สวัสดีค่ะคุณหนูดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พฤหัสบดีแล้วนะคะ เราอยากจะให้คุณได้มีความ bright มีแง่บวก positive ขึ้นมา แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของคนที่อาจจะใกล้ตัวหรือว่าเราใช้เวลากับเขาค่อนข้างเยอะ และสิ่งที่เรารับรู้จากเขาก็คือพลังงานด้านลบ พลังงานด้านลบนี่อาจจะมีหลายอย่างเนาะเช่นหงุดหงิดขี้ตำหนิ เป็นคนที่โอ้โหมองโลกในแง่ร้ายพูดอะไรออกมาฟังแล้วมันไม่รื่นหูเลย อยู่ด้วยแล้วมันมีความหดหู่ หรือที่เขาบอกว่าอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานด้านลบเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ไม่ไม่เติบโตก้าวหน้าหรือว่าสุขภาพอารมณ์เนี่ยไม่ดีอย่าไปอยู่ใกล้คนแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้แล้วทำไงดีล่ะคะ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนพวกนี้จะมีหลายพฤติกรรมนะคุณปูเป้หนูดิมั่นใจว่า
ค่ะ
เราสองคนก็เคยเจอหรือว่าคนอื่นๆที่เป็นคุณผู้ฟังของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเคยเจอในชีวิตอาจจะมาในอาจจะมาในรูปแบบแบบเป็นคนขี้บ่นคือ
อืม
บ่นทุกเรื่องในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อาจจะเกี่ยวกับตัวเองอาจจะเกี่ยวกับคนอื่นอาจจะเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งบ่นเนี่ยมันต่างกับ ต่างกับว่าเหมือนกับมองเห็นปัญหาแล้วพูดถึงมันแล้วพยายามจะแก้
อ่ะ
ส่วนใหญ่คนที่บ่นก็จะแบบล้อฟรีอะเนาะแบบตึ๊ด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 แล้วก็ไม่ทำอะไร
พร่ำไง
อืม
พร่ำไปเรื่อยแล้วก็เรื่องซ้ำๆเดิมๆด้วยนะสิ่งที่ได้ยินมาแต่ถามว่าอ่ะก็รู้อยู่แล้วสมมุตินะคะว่าสภาพการจราจรยามเช้าหรืออาจจะเป็นในในช่วงเนี้ยที่แบบภาวะเอ่อมลพิษหรืออะไรก็ตามบ่นบ่นบ่นโอเครับรู้แล้วหนึ่งสองสามสี่ครั้งพอรู้แต่ก็ยังจะพูดไปเรื่อยๆมันทำให้เกิดความรำคาญสำหรับผู้ที่รับฟัง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนที่อยู่อีกอีกฝั่งนึงเนี่ยก็ทำอะไรมากไม่ได้จริงๆเพราะว่าคนที่บ่นอาจจะเป็นคนที่เราเกรงใจให้ความเคารพหรือว่าเป็นคนที่เราเนี่ยไปตักเตือนไม่ได้เนาะอาจจะมีอาวุโสมากกว่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะมีหลายๆวิธีนะที่น่าสนใจมากเลยในการรับมือกับคนเชิงลบในชีวิตของเราซึ่งแน่นอนว่ามีหลากหลายนะคะหรือบางทีอ่ะเราก็อาจจะเป็นคนคนนั้น
อืม
ในระดับหนึ่งโดยที่แบบเออเราก็อาจจะลองดูว่าอ่าลอง checklist กันดูนะคะถ้าฟังไปว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่าด้วย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เนาะบางอันดิฉันอ่านดิฉันก็แบบตายแล้วเราเป็นในระดับอ่อนๆไปได้หรือไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ข้อแรกนะคะสำสำหรับคนที่ที่พลังงานด้านลบนะคะถ้าเราเจอเราทำอะไรได้บ้างนะคะข้อที่หนึ่งก็คือว่าเอ่ออันอันนี้ต้องบอกกันว่าหนูดิอันที่ดิชอบที่สุดคำแนะนำนะส่วนนี้มาจาก
ค่ะ
wikiHow นะคะ wikiHow เขาใช้คำว่า how to deal with negative people เนาะ
อืม
วิธีรับมือกับคนที่พลังงานด้านลบลบนะคะก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องจำไว้เสมอว่า
ค่ะ
อืมเราไม่จำเป็นต้องพยายามแบบอืมสร้างบรรยากาศให้มันสดชื่นสุดๆเพื่อจะคานกับพลังงานด้านลบอันนั้นคืออย่าคิดว่ามันต้องเป็นหน้าที่หรือไปพยายามแก้ปัญหาในชีวิตให้เขาเพราะบางเรื่องที่เขาบ่นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเกินกว่าที่ใครจะไปแก้ได้นะคะอาจจะเป็นสภาพการจราจรทั่วไปสภาพอากาศอะไรประมาณนี้ซึ่งมันมันต้องใช้อะไรหลายๆอย่างเช่นนโยบายของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ในการเข้ามาแก้ไข
ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่เราต้องมีทางออกให้เขา
อือฮึ
ซึ่งสำหรับตัวคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะทางดีทางที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่คุณพอจะช่วยเหลือสถานการณ์ได้คือตัวคุณน่ะพยายามคานพลังงานตัวเองไว้ไม่ให้มันลบลงไปเท่าเขาอาจจะเก็บความสดใสไว้บ้างในส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องพยายามที่แบบไปบอกเขาว่าเฮ้ยยิ้มหน่อยสิเฮ้ยไม่เป็นไรนะเฮ้ยอะไรใดๆก็ตาม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ต้องคอยเตือนตัวเองไว้ตลอดเลยทีนี้ข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็อาจจะให้ความช่วยเหลือในรูปแบบที่มันไม่เกินกำลังยกตัวอย่างเช่นเล็กๆน้อยๆไม่เกินกำลังอาจจะเป็นการฟังแต่ก็เป็นการฟังในระดับที่มันไม่ได้วนลูปอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะบางทีคนที่ที่บ่นหรือคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือมีพลังงานด้านลบเนี่ย
อืม
มันจะลบอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นเราเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยเมื่อวานพลังงานด้านลบแล้วเราฟังไปแล้วรอบนึงกลับมาอีกวันอาจจะต้องฟังอีกรอบนึง
ค่ะ อืม
กลับมาอีกวันอาจจะต้องฟังไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วถ้าบังเอิญไอ้โต๊ะทำงานมันอยู่ติดกันเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่เขาหันมาบ่นตลอดเนี่ย
ค่ะ
งานการเราก็อาจจะเสียไปด้วยแล้วบางทีอาจจะบ่นในเรื่องที่แบบเราไม่รู้เลยเช่นสามีหรือภรรยาหรือใดๆก็ตามอันนี้มันก็ยากเหมือนกันเนาะคุณปูเป้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ใช่ก็
แล้วก็
ค่ะ
อืมคุณเคยเจอบ้างไหมหรือว่าหรือว่าในแต่ว่างานของคุณปูเป้ไม่ใช่งานที่ต้องนั่งอยู่กับใครนานๆใช่ไหม
ต่อเลยค่ะ ไม่แต่ก็
ยกเว้นคุณต้องเจอดิฉันอาทิตย์ละสามครั้ง
ใช่ แต่มันก็มีสิ่งแวดล้อมที่บางครั้งบางทีเรารู้ว่าคนคนเนี้ยเป็นแบบนี้ แล้วก็แก่แล้วก็คงแก้อะไรไม่ได้นะคะ
อืม
ก็พยายามที่จะไม่ ไม่ใช้เวลาด้วยเยอะ ๆ หรือถ้ามันมีความจำเป็นนะที่ต้องเจอ แล้วเวลาเขาจะพูดอะไร คือคนแบบนี้ปูเป้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทุกอย่างมัน
อืม
มันลบ มันลบจริง ๆ อย่างสมมุตินะคะว่าอาจจะมีการประกวดนางงามหรืออะไรใครก็ตาม แล้วคนไหนที่ได้รางวัลหรือว่าชนะหรืออะไรเงี้ย จะต้องแบบไปกัดเหน็บแนมเขา แล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
อืม
เออ ไม่ใช่แค่นางงามหรือว่าในกรณีใครก็ตามที่เหมือนแบบได้ดิบได้ดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องพูดในแง่แบบลบๆ ซึ่งถามว่ามัน มันไม่มีเสน่ห์เลย แล้วก็ไม่แปลกใจว่าคนคนนั้นนะไม่ค่อยมีเพื่อน
Oh my god!
นะคะ แต่เราก็แบบว่าอ่ะทำยังไงได้ก็เป็นคนที่จะต้องเจอหรือว่านานๆทีมีการรวมตัวผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องเจอเขาก็ทนทนฟังไป
อืม
เอ่อ ถือว่าก็เอาหูเอานา เอ้ย เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ หรือเราอาจจะแบบแผ่เมตตาให้เขาว่าสักวันเนี่ย เขาคงจะได้รับพลังงานแง่บวกหรือว่าอะไรมาดลบันดาลใจเข้าฝันให้ ให้พูดแต่สิ่งที่มันดีๆออกมาบ้าง
เออการพูดมันสำคัญจริงๆเลยเนาะบางทีแบบมันมันคือบางทีนะคนจะชอบบอกว่าโอ้คนนี้พูดแบบเหมือนจะเฟกหรือว่าคนนี้พูด
อืม
หวานเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่บางทีหนูดีก็มานั่งคิดนะว่าแบบโอ้โหถ้าคนเรานะไม่คือถ้าเป็นมันก็พูดยากเนาะเพราะอย่างคนสมัยโบราณก็จะใช้คำว่ากาลเทศะใช่ไหมคะหรือว่าพูดจาแบบละมุนละไมพูดจาแบบมีมารยาทอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีในสังคมนึงเนาะถ้าเกิดคนเรามันตรงตรงตรงมากเกินไปแล้วพูดแต่อะไรลบๆออกมาเนี่ย
อืม
บางทีมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะคุณปูเป้นะบางทีการรักษากาลเทศะเรารักษาบรรยากาศโดยรวมให้มันให้มันสดชื่นนิดนึงอ่ะมันช่วยมากๆนะหนูดีก็เลยคิดว่าเออไอ้การระวังคำพูดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นหนึ่งในสิ่งสวยงามมากแล้วมันก็โชคดีมากนะ
อืม
ที่มนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปรู้ความคิดของมนุษย์อื่นๆทุกคนไม่งั้นนะมันคงแบบชีวิตคงจะวุ่นวายกว่านี้เยอะเลยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ ส่งจุ๊บให้จะได้มีความรู้สึกดีๆ พลังงานแง่บวกคืนมานะคะ คุณหนูดีคะ
ค่ะ
มารับมือกันต่อ ถ้าเราจะต้องเจอกับคนแบบนี้นะคะ การที่สมมุตินะว่าถ้าอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ตำแหน่งไม่ได้สูงอะไรไปกว่าเรา เราก็สามารถที่จะพูดตักเตือนเขาได้ มีวิธีการพูดยังไงให้เขาแบบไม่ได้รู้สึกแบบว่า โอ๊ย กล้าดียังไง ฉันก็เป็นคนแบบนี้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือมีหลายวิธีในการพูดคุยมากๆแล้วแล้วหนูดีก็ชอบเอ่อชอบวิธีที่ทางบทความของ
อืม
WikiHow แนะนำด้วยนะเราก็แบบเออหลายอันเราก็จำแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้แต่ว่าข้อห้ามสำคัญอันนึงก่อนเอ่อห้ามวิธีการพูดของเราเองนะคะกับคนที่แบบมีการทำตัวในเชิงลบหรือว่าเขาใช้วิธีการพูดอะไรลบๆออกมาเลยเนี่ยเขาบอกว่าข้อห้ามอันนึงก็คือว่าเอ่อเราอย่าไปพยายามอธิบายว่าทำไมเขาไม่ควรมองลบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คนนั้นอะหาเหตุผล
ค่ะ
มาสู้กลับนะคะแล้วมันจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็นเพราะส่วนใหญ่คนที่มันอยู่ในโหมดลบลองนึกภาพนะ
อืม ค่ะ
ว่าสมมุติเราอกหักเลย
ค่ะ
แล้วเราก็แบบคือกำลังแบบเต็มที่อะฟังเพลงอกหักอกหักมาด้วยฟังเพลงอกหักอีก
อือฮึ ค่ะ
ร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนรักเดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยแกแต่จริงๆอะมันก็ไม่ควรที่จะเป็นหนักขนาดนี้ไหมเออมันก็แค่แบบผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงก็เท่านั้นเองโอ้ยใครๆก็อกหักนั่นแหละ
อืม อา
แบบอกหักดีกว่ารักไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันเจ็บนะคบกันมาตั้งหลายปีแล้วอาจจะแบบอาจจะโดนบอกเลิกทางเท็กซ์เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ใช้คนรุ่นใหม่เนาะใช้วิธีใช้เทคโนโลยีในการบอกเลิกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ง่ายๆ แต่ปุ๊กเป้คิดว่ามันเป็นขี้ขลาดอะ ไม่รู้สิ
แงะแงะ
เนาะ คือเหมือนถึงตอนเราขอคบกันแล้วก็เจอกันต่อหน้ามันเป็นเรื่องของมารยาทนะ คิดว่าถ้าเกิดอย่างน้อยคุณไม่มีเยื่อใยก็มารยาทอะเจอกันต่อหน้าโทรไปบอกเลิกดิฉันก็ว่ายังน่าเกลียดเลย คือเหมือนกับว่าอ้าว คือตัวเองไม่เอาอะไรแล้วไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วก็แบบโยนทิ้งเหมือนทิชชู่เช็ดก้น ไม่โอเค
เออเออ
ไม่มีมารยาท อืม
จริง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 เป็นอะไรที่หนูในความรู้สึกหนูดีว่ามันค่อนข้างโหดเหี้ยมมากเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบเหมือนไม่แคร์นะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะจะเป็นจะตายยังไงในอีกฝั่งหนึ่งของของอุปกรณ์สื่อสารนั้นๆแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนทั่วๆไปนะคะให้คอยเตือนตัวเองไว้ตลอดเลยว่าอย่าอย่าใช้วิธีการว่าไปไปคิดว่าจะฉุดคนคนนั้นขึ้นมาได้
อืม ค่ะ อืม
ด้วยการอธิบายให้เขาฟังว่าการมองโลกในแง่ร้ายหรือการมีพลังงานลบหรือการบ่นตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมันมีเหตุผลที่ไม่ควรจะทำอะไรเพราะเขาจะหาเหตุผลมาค้านว่าเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันที่เขาเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคะก็พยายามเตือนตัวเองเลยว่าโอเคเขาจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้ทำอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
อะไรที่มันเป็นกลางที่สุดเช่นอ๋ออืมโอเคเออเนาะอะไรอะไรที่แบบมันฟังดูเอ่อไม่ไม่ไม่มีความหมายอะไรแบบนี้คำพูดพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะช่วยจริงๆแล้วจะช่วยแบ่งแบ่งเบาสถานการณ์ให้มันแบบเออเหมือนกับไม่ได้ผสมโรงไปในความพลังงานลบตรงนั้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยที่เขาแนะนำก็คือว่าลองใช้คำถามในมุมตรงกันข้ามคือแทนที่คุณจะอธิบายเหตุผลว่าโอ้ทำไมเขาไม่ควรจะรู้สึกแย่
อา อืม
ตรงกันข้ามเออเนี่ยสมมติสมมติสมมตินายโดนเพิ่งโดนนายบ่นออกมาจากในห้องที่โดนเรียกเข้าไปแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โปรเจกต์ที่จะเสนอมันก็ได้ถูกระงับไว้ประมาณนี้
อืม
เพื่อนเราออกมาคือสภาพคือแย่มาก
ค่ะ
นะคุณอาจจะฟังเสร็จแล้วคุณอาจจะถามว่าแบบเออแล้วจริงๆอยากให้เป็นยังไงอ่ะ
อืม
ซึ่งในบทความเขาใช้คำว่าโอ้ what do you hope to happen next time คือเอ๊ะแล้วครั้งหน้าเธอหวังว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะทีนี้อันเนี้ยมันอาจจะนะคะมันอาจจะช่วยพาเขาไปในเส้นทางที่แบบเออจริงด้วยเนาะแล้วฉันหนหน้าฉันอยากให้มันเป็นยังไงอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วเธออยากให้มันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็อาจจะได้บทสนทนาที่มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะเขาก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเออที่ฉันรู้สึกแย่ตอนเนี้ยจริงๆแล้วอยากให้มันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยแล้วทีนี้เนี่ยก็อาจจะใช้อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายที่หนูดีที่คิดว่าเออก็สามารถลองได้เนาะเช่นโอเคเออเออฟังมาระดับนึงแล้วล่ะเออแล้วเธอคิดว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะ
อืม
คือเหมือนเปลี่ยนหัวข้อบทสนทนาไปเลย
ค่ะ
แบบเนียนๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันหนูดีคิดว่าหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้อยู่แล้วล่ะ
อืม
มันแบบเออมันก็ฟังมาระดับนึงแล้วล่ะ
ค่ะ
ไปคุยเรื่องอื่นกันมากดีกว่า
เนาะ
เนาะก็สามารถทำได้เช่นกันขึ้นอยู่กับระดับความสนิทสนมกันเองแล้วก็
ใช่
ตัวเราเองอ่ะก็อาจจะใช้คอยเตือนตัวเองเพราะบางทีตัวเราสมมุติเราเจออะไรลบๆเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันอยู่ติดตัวหลายวันเหมือนกันนะ
ใช
อย่างสมมติไปเจอเพื่อนร่วมงานลบคนนึงดิฉันก็เพิ่งเจอแบบอะไรที่มันลบมันเกี่ยวกับงานแต่โชคดีว่าดิฉันไม่ต้องเข้าไปเจอคนคนนั้นตลอดนะคะ
่ อืม ค่ะ อือฮึ
แต่รู้เลยว่าพลังงานลบที่มันเกิดขึ้นจากตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันก็ติดตามเราไปเนาะแล้วแต่โชคดีไงดิฉันก็ไปแบบว่าของคอร์สท่านอาจารย์โกเอนกาใช่ไหมดิฉันก็
ค่ะ ค่ะ
นั่งลงแบบว่าคือไม่ไหวแล้วคือหนูดีก็คือรับมือแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พลังงานลบนี้มันจะอยู่กับเรานานกว่านี้มันคงไม่ดี
อืม ไม่ดี ใช
แล้วดิฉันก็เลยนั่งลงวิปัสสนาสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ดิฉันก็นั่งดู
่ ค่ะ ค่ะ
พลังงานนั้นไปฉันก็อ๋อในที่สุดก็ถึงจุดหนึ่งเนาะอันนี้ต้องขอบอกคุณผู้ฟังนะคะอะไรที่เราเคยฝึกมาไม่ว่าจะเป็นการฝึกจิตในแนวทางของศาสนาไหนก็ตามอ่ะ
อืม ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งที่เราไปแก้คนคนนั้นไม่ได้อ่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราเคยได้ฝึกจิตมาเราก็เอามาใช้อ่ะ
ค่ะ
มันก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้จริงๆนะคะต้องบอกเลยว่าเออเราขอบพระคุณคอร์สที่เราได้ไปมาจริงๆ
อืม ค่ะ ก็ให้คุณผู้ฟังโทรมาเล่า หรือว่าอยากจะปรึกษานะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ โอ้โฮ เจอคนที่มีพลังงานด้านลบ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นในที่บ้าน ที่ทำงานนะคะ หรือว่าที่อื่น
อืม
ๆ ที่เราจะต้องเจอบ่อย ๆ แล้วไม่อยากจะต้องทนกับความรู้สึกอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าเคยนะเวลาเดินทางคุณหนูดี แล้วคนข้าง ๆ เขาทะเลาะกัน อย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ แต่มัน มันคือสิ่งแง่ลบ เสียงเอย คำพูดถากถาง มันทำให้เรารู้สึกแย่กับการเดินทางนั้น
อืม
ทั้ง ๆ ที่มันไม่เกี่ยวกับเราด้วย และคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงจะรับรู้ว่า การที่ได้ยินคนแบบด่ากันทะเลาะกัน ต่อให้มันไม่เกี่ยวกับเรา ฟังแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกรื่นรมย์ มันทำให้กร่อย ทำให้เซ็งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยได้เจอประสบการณ์อะไรแบบนี้ หรือว่าอยากจะหาทางแก้ หรือคุณเนี่ยมีวิธีเด็ดอยากจะมาแชร์ในการแก้ที่จะรับมือกับพลังงานด้านลบ โทรมาสิคะที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อ ชื่ออ้อมนะคะ
ค่ะ คุณอ้อมได้เจอพลังงานแง่ลบจากใครคะ
คือจริงๆจะบอกว่าเจอแบบสองคนแบบคูณสองไปเลยอะค่ะ คือ
อืม
คนแรกคือคนที่อยู่ในที่ทำงาน ส่วนอีกคนนึงคนที่คือคนที่เป็นพี่สนิทที่เคยทำงานด้วย แล้วเขาก็เหมือนแบบออกแนวชอบโทรมาบ่นให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คือ
อืม
คือบ่นจนเรารู้สึกว่าแรกๆเราก็แบบให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่พอหลังๆเราเริ่มรู้สึกแบบ อืมเหรออะไรอย่างเงี้ย คือ
อืม
เราเรารู้สึกเหนื่อยกับการที่แบบเราอุ๊ยทำไมเราต้องเราออกมาแล้วอะทำไมเราต้องมาฟังอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นเหมือนถังขยะอารมณ์
ใช่
ดิฉันก็เคยเจอคนแบบนี้
คือแบบ คือแบบเฮ้ยเราก็รู้เรื่องพอสมควรแหละแบบแบบเฮ้ยเราก็ไม่อยากจะรู้เรื่องแล้วอะเพราะเราออกมา
อา ค่ะ
อืม
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม เราทำยังไงอะคะสมมติเห็นเห็นเห็นเบอร์เขาประมาณเนี้ยต้องรับทุกครั้งไหมคะ
คือ คือก็รับ แต่ว่า คือก็แบบ เออ นึกว่าก็คุยตามประสาแบบเรื่องตามราวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็จะแบบ อืมอืมหลังๆก็จะแบบ อืมอืมหรอ
ค่ะ
เออ ใช่ใช่ คือ คือเราจะไม่มี movement หรือเราจะไม่แบบตอบโต้ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเฮ้ยมันต้องเป็นเราเราจะไม่แล้วเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเราก็หลังๆก็เริ่มคิดว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้
อืม อ้าว เหรอคะ?
ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณอ้อมต้องลองแบบปูเป้เราพูดคุยแล้วเราก็บอกว่าเออเปิด speakerphone ใช่ไหมแล้วก็แกล้งทำเป็นล้างมือล้างอะไรก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะยุ่งอยู่หรอแล้วก็บอกอืมนิดหน่อยแต่ก็พูดได้นะพูดไปเลยแล้วเราก็อาจจะแบบเปิดทีวีอะไรของเราดูไปแล้วก็เขาพูดดิฉันน่ะทำแบบนี้พอหลายๆครั้งเขาก็รู้สึกว่าเออเออเรายุ่งอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเอ๊ะเราไม่ตั้งใจ
แล้วก็ไม่ต้องโทรมา
อะไรอย่างนั้นไม่ไม่ค่อยโทรอะไรแบบนี้เป็นต้นอืม
อ๋อ อันเนี้ยอันนี้จะแบบอันนี้คือจะเป็นในส่วนของเออเขาเรียกว่าอะไรที่โทรมาแล้วก็จะมีในส่วนของที่ทำงานคือ
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนแบบเรากลับบ้านทุกวันเราก็จะต้องกลับบ้านด้วยกันแล้วเขาก็จะเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
topic แบบอ่ะเนี่ยมีอย่างนู้นมีอย่างนี้คือแบบเราก็รู้สึกเหมือนแบบบางทีอ่ะเขาพูดถึงเรื่องคนอื่นด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบอ้าวเราต้องมารับรู้แล้วเฮ้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นเหรอทำให้เรา
อืม
อืม
แบบลึกๆเราก็แบบอุ้ยทำไมคนนี้เขาเป็นคนอย่างนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับกับคนอื่นที่ที่เรารู้สึกว่าเขาก็โอเคกับเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้
เราเราก็รู้สึกเหมือนแบบพอเราเจอแบบนี้ทุกวันนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีการที่เราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเราเราก็เหนื่อยกับสิ่งที่แบบลบๆออกมาจากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืมใช่โอ้โห
ค่ะ
คือไอ้ที่โทรศัพท์เนี่ยก็อันหนึ่งเนาะแต่ที่เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยใช่ไหมคะแล้วแต่แต่เรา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 สามารถบอกเขาได้ไหมหรือแบบหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงถ้าไม่อยากปะทะอย่างเงี้ยได้ไหมคะหรือว่ามันไม่ได้มันอยู่ในเนื้องานที่ต้องแบบเกี่ยวพันกัน
ทีนี้ ใช่ค่ะ คือ คือมันอยู่ในเนื้องานที่ต้องเจอกันแล้วก็ต้องกลับบ้านด้วยกัน
อืม
โอ้ยทุกวัน
กลับกลับบ้านด้วยกันคือยังไงคะเราแชร์ยานพาหนะกันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะคือขับรถ
คาพูล
แล้วก็กลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราอาศัยเขาหรือเขาอาศัยเราคะ
แล้วเราก็จะต้องฟัง เขาค่ะเขาเอาใส่เรา
อ้าวเหรอถ้างั้นเราก็มี
อุ้ย
choice เรามี option นี่ถ้าเราไม่อยากฟังเราก็อาจจะแบบ
คือบางทีก็
อืม
ทำยังไงได้บ้างคะ
ไปออกกำลังกายบ้างแบบมีธุระวันนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีอะ
ค่ะ
ก็ก็จะประมาณนั้นไป
เฮ้ย
คุณหนูดีคะช่วยหน่อยค่ะ
แต่
คือโอ้โหเขามาขอติดรถเราว่างั้นแหละถูกไหมคะ
แต่ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยทำไงอะคุณภูมิเนี่ยเวลาดิฉันนะเขาไป
อืม
search หัวข้อนี้ในในกระทู้ที่คนบ่นกันนะ
อ่ะ
มันขึ้นมาเยอะมากว่าเพื่อนร่วมงานมาขอติดรถกลับบ้านแล้วก็แบบ
มีช่วยออกค่าน้ำมันไหม
ไม่มีอุ้ยมีเคสอะไรเยอะแยะของคุณผู้ฟังมีไหมคะ
ทางด่วนอะไรเงี้ย
อืมไม่ค่ะแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนแบบพับบางทีก็ไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็ตอบแทนกันงี้
โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะเหมือนเราอ่ะ
อืม
โอ้โห
บ้านเราเป็นทางบ้านเขาเป็นทางผ่านเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อฮะ
โอ้ ยโอ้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 ย
ค่ะ
เนี่ยต้องต้องบอกคุณผู้ฟังท่านอื่นก่อนเลยถ้าเป็นน้องใหม่แล้วเข้าไปทำงานที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมันมันมีคนที่อึดอัดขัดใจอย่างนี้เยอะมากๆเลยนะคะ คือถ้าบังเอิญรู้ปุ๊บว่าบ้านเป็นทางผ่านซึ่งกันและกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของรถจะปฏิเสธได้ยากมากแล้ว
อืม
ในที่สุดด้วยความเป็นคนไทยนะหลายๆเคสที่เขาทำกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฟังแล้วเห็นใจเจ้าของรถสุดๆ เช่นอ๋อบังเอิญวันนี้มีนัดกับแฟนอ๋อบังเอิญวันนี้ต้องอย่างนั้นบังเอิญวันนี้ต้องอย่างนี้
อืม
แล้วก็หลบเลี่ยงไปเรื่อยๆ แต่ว่าการจะไปพูดเนาะด้วยด้วยสังคมไทยเนาะไปพูดว่าเออพี่แบบไม่ไม่ขึ้นรถหนูแล้วได้ไหมอะคือหนูขี้เกียจฟังพี่พูดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันพูดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วต้องถามคุณผู้ฟังนิดนึงในกรณีนี้เนี่ยอืมก็คือจะต้องยอมให้เขาขึ้นรถไปด้วยอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
คือไอ้ไอ้ตอนขึ้นรถอะค่ะไม่ได้มีติดอะไรไม่ได้แบบอะไรกับ
อ่ะ ค่ะ
มากมายแต่ว่าคือบางอย่างบางทีแบบเรารู้สึกว่าถ้าถ้าไปพูดเรื่องอื่นที่มันดูสร้างสรรค์กว่านี้ที่ไม่บ่น
ค่ะ อ๋อ
ถ้าที่ไม่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราลบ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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
เราเราก็จะเราก็จะ happy ในการขับรถกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า
อืม
อืม
บางทีอะมันเหมือนแบบมันลบมากๆอย่างเงี้ยค่ะเรา
ค่ะ
บางบางทีเรารู้สึกว่าเรา เราไปเครียดตามเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางบางที
อืม ค่ะ เราอาจจะปัด
เพราะว่าเราเหมือนเราต้องฟัง
ปัดประเด็นสิ สมมุติว่าเขาเริ่มลบมาแล้ว เราก็แบบว่า "เฮ้ย นี่ ได้ดูสารคดีสัตว์โลกนี่ไหม ฮะ ไม่ได้ดูเหรอ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง" แล้วก็แย่งซีนไปเลย เปลี่ยนเรื่องไปเลย
หรือเปิดเพลงได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรีบทำตามค่ะ
อืม
จะบอกว่าดิฉันเคยทำอย่างนี้ในรถ
ลองดู ค่ะ
<laughs> นานแสนนานมาแล้วช่วงนั้นจำได้เลยแม่นเลยเป็นช่วงที่เพิ่งออกจากวิปัสสนาท่านอาจารย์โกเอนก้าแล้วใครจะติดรถหนูดีก็คือต้องโดนฟังเทปไปด้วยอ่ะ
ค่ะ
ดิฉันเพราะดิฉันต้องเปิดทบทวนในรถอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็จำได้ว่าแบบก็คือรู้สึกแบบเออก็เห็นใจนะคนที่ต้องติดรถเราแต่ก็แบบเออแบบพี่คะขออนุญาตนะคะคือ
อืม
เราเรากำลังอินอะ
อา
แล้วดิฉันก็เปิดแล้วแบบมันก็เป็นแบบเนี่ยท่านก็สอนเทศสอนอะไรไปแล้วแบบที่หามากคือทางรถคือเงียบสนิทเลยแล้วทุกคนก็แบบในที่สุดคนก็ทยอยกันหลับด้วยนะคือแบบ
ค่ะ <chuckles> อะไรแบบนั้น
มันคือมันเออเออน้องโอ้เห็นใจมากอะคุณผู้ฟังอะ
ไม่ แต่รถของเรา เรามีสิทธิ์ไง สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากฟังเขา เราก็แบบ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอฟังการจราจร หรือว่าขอฟังข่าว หรือว่าวิทยุคลื่นนี้เรื่องผีอะไรก็ได้นะคะ ลองดูเปลี่ยนประเด็นเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะมันคืออำนาจของเรา มันรถของเรา วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่โทรมาแชร์นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณ
ใช่เลย
ค่ะ
ปูเป้คุณหนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ